เขาก็ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ เรอ Røros แต่ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันห่างเส้น อี แซด ไง อยู่เขตติดต่อกับสวีเดน มันเป็นโรงอิตาลีเดี๋ยวขากลับไป เดี๋ยวไปชมโบสถ์กันก่อน นี่เป็นบ้านเก่า บ้านไม้ที่เขาอนุรักษ์ไว้ ถ้าคนชอบแบบนี้ก็ถึงจะ ถึงจะได้อยู่ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงละ ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ร้านกาแฟ ร้านขายของฝากเดี๋ยวเราจะไป ที่โบสถ์ นี่เป็นบ้านไม้ตลอดแนวเลย บ้านไม้เก่าๆ ก็เป็นร้านกาแฟ อ๋อไปไหนอะ นี่ถนนคนเดินนี่กระโปรงชุดนี้สวยว่ะ เดี๋ยวต้องมาแวะ ขากลับก่อน <coughs> มีเสื้อผ้าเยอะเลย เกาท้าอยู่นะ ไม่ผิดหวังอยู่นะ เสื้อยืดก็น่ารัก เนี่ย Det ser ut som samtjukk hundre år.
Ja, det er det at det her er ting.
อืม คงต้องเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย มีชุดสวยๆน่ารัก นี่ดูนะ ไม่เสียแรงที่เหยียบรถมา ตอนนี้ก็ ต่อ ตอนนี้ก็กำลังพามาเดิน ถนนคนเดิน ในเมือง Røros ดูด้านล่าง เห็นไหม เป็นเมืองเก่า เมืองสถาปัตยกรรม เป็นบ้านไม้ที่เขาอนุรักษ์ไว้ แต่อย่าให้ ไปดูข้างในนี่ ฟังไง เดี๋ยวจะเดินไปให้ถึงโบสถ์ ตอนนี้กำลังจะพาชมโบสถ์เก่า บ้าน หมู่บ้านไม้ที่เขาอนุรักษ์ไว้ อายุราวเจ็ดร้อยปี เนี่ยโบสถ์ ได้อยู่ได้อยู่ไม่ผิดหวัง เหยียบรถกันมา กี้เปลี่ยนขับมา จาก เอ่อที่พัก ถึงละโบสถ์ สวยงาม <coughs> อุ้ย ตอนนี้ก็มาถึงละ โบสถ์เก่า เนี่ย ปีหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์อ่ะบน อยู่ความสูง ไม่เข้าไปแล้วคนเยอะแออัด ดูข้างนอกก็พอ ปีหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ทาง นี่รอบๆ สถาปัตยกรรม ของเขา อืมถ้าทำเหมือนตลาดบ้านเรา ตลาดสามชุก แต่ที่นี่อายุ เก่าแก่นานกว่า ดูข้างหลัง เห็นนะ เก็บบรรยากาศให้ดูไม่ได้ไป เนี่ยบ้านเขาอนุรักษ์เป็นบ้านไม้ทั้งหมดเลยทั้ง น่าจะทางจังหวัดแล้วเข้าขึ้นกับองค์การยูเนสโกเลยนะ ให้ อนุรักษ์อะ มันให้อนุรักษ์แบบนครวัดเลยนะ นี่ปีหนึ่งแปดเจ็ดสี่ บ้านนี่สร้าง หนึ่งแปดเจ็ดสี่ หลายร้อยปีอะ โป่งนี่สวย จะขอหยุดจะแป๊บ หิวงี่เง่าใช่ถ่ายรูปงี่เง่า อืม ร้านเดียวกันหรือเปล่า Det samme en restaurant eller ikke?
Ja, det kan vi sette oss her.
Ja.